แอบถามเรื่องที่พูดแล้วเพลงพี่ซี
ครับผม
ยังไงคะพี่รอกันแบบ
ก็ ใช
เขาพูดไป่แล้วนะว่าคือเขาเลือกได้แล้วนะ
ชอเลือกได้แล้วเลือกได้แล้วครับเลือกได้แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะได้ทำการแบบว่าทำแบบว่าอัด เอ็ม วี อะไรใดๆและใกล้แล้วก็คือก็คือเลือกนานนิดนึง
อ่า
<chuckles> เพราะว่าพี่ซีเขาเขาเขาเรียกว่าไงอ่ะเขาคงอยากจะอยากจะทำเขาเขาเขาอยากเลือกในสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันถูกเขาที่สุดอะไรเงี้ย
แต่เขาร้องเพลงเพราะขึ้นเยอะมาก
ใช่พอเยอะมากจริงๆอันนี้คือทุกคนก็ชมครับ
เพราะว่ามีแบบว่ามีนักร้องเสียงทองอยู่ข้างๆหรือเปล่า
ใช่ได้ได้แบบว่าคำแนะนำที่ดีใช่แล้วสองคนนี้ซีนุนิวเขามีเพลงอะไรออกมาเขาแชร์ให้ฟังกันตลอดว่าแบบรู้สึกยังไงโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
แลกแบบแลกเปลี่ยนกันมีถามกันหน่อย่
อืมใช
เพลงพี่ซีคือใกล้แล้วใช่ไหมคะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วก็ขออภัยที่ช้า
เดือนหน้าไหม
มาเลยครับ
เดือนหน้าได้ฟัง
อืมปีนี้
เหลืออีกสองเดือน
<chuckles> เหลืออีกสองเดือนก็ลุ้นเอาว่าเดือนไหนแต่ว่าคุยกันว่าแบบปีนี้แหละอืม
เป็นยังไงบ้างพี่ออฟฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าก็เป็นสไตล์เขาดีครับเป็นสไตล์เขาดีก็แบบอาจอาจจะคือผมคิดว่าแปลกใหม่สำหรับสำหรับคนฟังเหมือนกันว่าแบบเอ้ยไม่คิดว่าซิงเกิลแรกของของพี่ซีจะออกมาเป็นแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พี่ซีก็คือมีความแปลกใหม่มาตั้งแต่วันบนเวที Halloween แล้วนะพี่ออฟมันเกิดอะไรขึ้น
ไวรัลมาก
เออ
Under the Sea
ไม่เคยเห็นเขาเป็นขนาดนี้มาก่อนพี่ออฟ
ผมว่าเขาก็คงแบบซึมซับมา
ปลดปล่อยเหรอ
<chuckles> ปลดปล่อยแต่ผมก็แซวว่าเออหรือว่าข้ามฟ้าเราถ่ายเครียดไปนะอะไรอย่างเงี้ย
เออหรือเปล่าข้ามฟ้าไม่น่าเป็นเรื่องเครียดเลยนะ
ถ่ายยากมากนะถ่ายยากมากมากจริงๆคือคือนี่ก็ตื่นเต้นกับข้ามฟ้ามากเพราะว่าเขาเรียกว่าไงอะทุกคิวอะมีอะไรแปลกใหม่มาโดยตลอดแต่ว่าเครียดเพราะว่าคิวก่อนหน้านั้นน่ะที่แซวอะเพราะว่าคิวก่อนหน้านั้นอะเครียดจริง <chuckles> ร้องห่มร้องไห้ใดเอยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบเออเนาะสองคนเขาคงแบบ <chuckles> ปลดปล่อย <chuckles>
พอวันนั้นปุ๊บก็คือท่านั้นคือรับรองว่าคือ digital footprint
Footprint จริงๆ <chuckles> ผมก็แซวน้องเหมือนกันว่าเป็นอะไร <chuckles>
แล้วเขาไปดูดูเขาไปดูกันเองไหมพอหลังจากที่เต้นเสร็จแล้วเขาเนี่ยมันต้องมาดูคลิปดูอะไรพวกนี้
ผมไม่แน่ใจแต่ผมแซวบอกว่าเป็นอะไรกันเดี๋ยวเครียดหรออะไรอย่างเงี้ยน้องก็หัวเราะน้องบอกว่าสนุกมากน้องบอกสนุกแบบว่า
ต้องพักกองเลยมันต้องพัก
feel คือประมาณว่าแบบแฟนคลับก็แบบเฮฮาไปด้วยกัน
แต่เดี๋ยวนี้สองคนนั้นเขาก็คือแบบมองให้เห็นทั้งหลายด้านแล้วก็มีความแบบเขาหวานออกสื่อกันบ่อย
จริงเหรอ
มากขึ้นเรื่อยๆมันเพราะอะไรคะพี่ออฟมีพอจะแบบบอก
สนิทกันมากขึ้น <chuckles>
พอจะบอกที่มาได้ไหม
คือผมว่าพอคนเราแบบอยู่ด้วยกันบ่อยๆอ่ะมันมีความเชื่อใจสนิทใจกันมากขึ้นนะครับอืมผมก็ได้หมดน้องๆทุกคนในค่ายเออ
แสดงว่าน้องทุกคนในค่ายได้ดังใจพี่หมดที่น้อง รักกัน
ใช่ เคยไปขอพร ขอให้เด็ก ๆ รักกัน
แล้วเป็นไงบ้างคะ
เออเราก็ เอ๊ะ เขาแปลความหมายเราผิดหรือเปล่า
<laughs> พรนั้นก็คือมาเลย
<chuckles> มาเลย
แต่ใช่อย่างที่เราคิดไหม
<chuckles> ก็ดีแล้วครับ รักกันก็ดีแล้ว ใช่ ก็ ส รักกันแล้วเกื้อกูล ซัปพอร์ตกันก็เป็นเรื่องที่ดี
พี่ออฟพอเข้าใจเลยว่าปีนี้ปีหน้าเนี่ยซีรีส์แบบแน่นๆมากเนอะเพราะว่า
ใช่ อัดอั้นมา
เอ่อข้ามฟ้าแล้วก็มีกี่หมื่นฟ้า
ครับ
แล้วก็นี่จะเปิดเขมจิราแต่ว่าเป็นความค่ายเลยพวกเนี้ยยังมีอะไรให้
อื ม ครับ อืม ก็จริง ๆ ก็มี Zomvivor ด้วยนะครับที่เราถ่ายจบไปแล้ว
ไม่ใช่ทุกคนรอมาก
ถ่ายจบไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นอยู่ในช่วงที่เราเจรจากับแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มหนึ่งอยู่นะครับ ก็ อืม คร่าว ๆ ว่าปีหน้า ปีหน้าน่าจะได้ on air แน่นอน ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแบบ
แรกไหมคะ quarter แรกไหม
อะไรนะครับ?
quarter แรกไหมคะ
คาดหวังว่า quarter แรกนะครับ คาดหวังว่าจะเป็น quarter แรก ก็คือเขาเรียกว่าไงอะ มันเป็นใหม่ ๆ ของดูมันดิมาก ๆ เลย Zomvivor ทุกคนดูแล้วก็จะตกใจเหมือนกันว่า บท การถ่ายทำ หรือการดำเนินเรื่องหลาย ๆ อย่างมันไม่
พี่ออฟคือทุกคนน่ะรอมากแล้วเนี่ยแปลกใหม่รอ
มันแปลกใหม่มาก ผมก็อยากปล่อยมาก แต่ว่าถ้า ต ณตอนเนี้ย
แต่ติดแค่เรื่องเดียวตอนนี้คือเรื่องเดียว
ติดเรื่องแพลตฟอร์ม แล้วก็จริง ๆ มันก็อยู่ใน process ของการตัดต่อด้วยครับ ตัดต่อนานมากเลยจริง ๆ เพราะว่ามัน detail เยอะมาก คืออย่างที่ทุกคนเห็นอะ ทุกคนรู้ว่าแบบจำนวนตอนมันไม่ได้เยอะเนาะ Zomvivor แต่ว่าเราถ่ายกันประมาณเกือบ ห้าสิบ คิว เท่ากับว่าแบบมันฟุตเยอะมากจริง ๆ มุมกล้องเยอะมาก อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบคิวหนึ่งเราถ่ายได้แค่ไม่กี่ซีน คือมันเป็นงาน craft คือยังคุยกับทุกคนอยู่เลยว่า คนดูต้องคุ้มอะ เหมือนดู หนึ่ง ตอนเท่ากับภาพยนตร์ หนึ่ง เรื่องอะ เออ คืออยากปล่อยแล้วเหมือนกันแต่เร็ว
มันจะชนมันจะมีโอกาสชนกันไหม
ๆนี้ก็อาจจะมี teaser ออกมา
อ่าเอาแล้ว
อา ใช่
อืมวันนี้ก็ยังทันนะคะวันนี้ Halloween นะปล่อยวันนี้เลยก็ได้นะ
ก็คิดอยู่ <laughs> ครับ
พี่ออฟบอกฉันนอนตอนไหนให้ฉันนอนตอนไหน
ใช่ แต่ว่าเวลานอนน้อยมากครับตอนนี้ครับ แต่ว่าดีใจคือ คือก็เหมือนเป็นการทำโทษตัวเองด้วยแหละ เพราะปีที่ผ่านมาไม่มีซีรีส์ on เลยของดูมันดิ ก็เนี่ยกำลังจะมีเดือนหน้าของกี่หมื่นฟ้าเนาะ สิบ สิบเจ็ด พฤศจิกา ก็ ก็เป็นเรื่องแรกของเราในการที่ปล่อย แต่ว่าปีหน้าก็คิดว่าคงมีดูมันดิแบบยาว ๆ ไปเรื่อย ๆ แล้วคง แล้วก็มีโปรเจกต์ลับอยู่แต่ว่าเดี๋ยว
โปรเจกต์ลับ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็มีเวลาก็น่าจะมีอะไรให้ดู
แต่เด็กๆเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ายก็โตขึ้นเรื่อยๆ
ใช่พอได้แล้ว
Gen สี่พี่ออฟ Gen สี่ยังไงซิ
Gen สี่ ก็น่ารัก ก็ ดี เอ็ม ดี Friendship เนาะครับก็ฝากสนับสนุนด้วยครับ
อ่า
น้องก็ยังแบบ baby กันอยู่ ยังแบบบางคนก็แบบเพิ่งเข้ามางง ๆ เลยว่าแบบวงการบันเทิงเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เราชอบนะ เราชอบเด็กแบบว่าที่เขามี passion หรือว่าเขามีแรงตรงเนี้ย
ชอบเด็กแบบนี้เนาะ
อืม จริง ๆ ไม่ว่าจะแบบมีประสบการณ์มาแล้วหรือไม่มีอะ แต่ผมชอบคนที่อยากเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ อืม แต่ว่าตอนนี้ก็บอกตัวเองแล้วว่าปิดเถอะ พอแล้ว ปิดอู่ได้แล้ว
พอพอได้เหรอพอได้
พอก่อน เออ เดี๋ยว เดี๋ยวปีหน้าขอลุยให้เด็กในมือ
สองเดือนพี่ออฟพี่ออฟอีกสองเดือนนะ
<chuckles> ครับ นั่นแหละครับ ก็พยายาม พยายามพยายาม
ปีใหม่ก็คือจะมีอะไรให้แฟนๆไหมคะ
อะไรนะครับ?
ปีใหม่จะมีอะไรให้แฟนๆไหม
ก็เดี๋ยวมี charity มี charity แน่นอนครับ ส่วนไลน์อง line up ที่ทุกคนถามมาก็เดี๋ยวขอดูก่อนว่าแบบเฮ้ยมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ก็ก็คงมีออกมาครับผมอืม
ก็เรียกว่า ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปก็น่าจะได้เจอดูมันดิแบบหลาย
ใช่เพราะว่าต่อแถวเลยก็เนี่ยมีกี่หมื่นฟ้าเสร็จใช่ไหมครับก็อาจจะเป็น Survivor ใช่ไหมครับแล้วก็ข้ามฟ้าที่กำลังจะทำอยู่แล้วก็เขมจิราแล้วก็พบเธอแล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์ลับๆอะไรที่แบบเออยังแบบเปิดเผยไม่ได้
ฟ้าต่อ แซมแซมเนี่ยแต่ทุกเรื่องคือต่อกันเหรอคะหรือว่าอาจจะมีแก็บ
แซมแซม อาจจะมี gap บ้างครับผมจริงๆใจอ่ะเออคุณความตั้งใจอยากจะต่อกันแต่ว่าเราก็ไม่อยากฝืนตัวเองถ้ามันต่อกันไม่ได้ก็ก็ต้องปล่อยบ้างครับเอาคุณภาพก่อนดีกว่า
จะมีกองไหนมีเชิญเข้าไปทำข่าวบ้างไหมคะ
ได้เดี๋ยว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 เชิญเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวเชิญได้เลยเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไง มีความสะดวกเราเชิญแน่นอนครับผมก็
คือเข้าป่าปุ๊บเชิญเลย
<laughs> ไปตบยุงด้วยกันนะฮะ
โอเคพี่ออฟขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ